สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาแฟนบอลทั่วประเทศไปร่วมลุ้น ร่วมตะลึงกับฟอร์มสุดปัง ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เพราะมันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกของท็อตแนมฮอสเปอร์ยุคใหม่ ยุคของกุนซือโทมัส แฟรงค์ เกมนี้สเปอร์ยกพลไปเยือนเรดดิ้งทีมจากลีกวัน แม้จะดูเป็นเกมง่ายๆ ในสายตาคนทั่วไป แต่สิ่งที่ทุกคนจับตาคือโฉมใหม่ของไก่เดือยทอง ยุคเปลี่ยนโค้ชและดาวรุ่งพุ่งแรงที่เพิ่งย้ายมา เด็กคนนี้ชื่อว่าลูก้า วุชโควิช ใครจะไปคิดว่าเด็กวัย 18 ปี ที่เพิ่งย้ายมาจากไฮดุกสปลิตยังไม่ทันลงพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียว จะเป็นคนที่แบกเกมรุกและเกมรับในวันเปิดตัว ใช่ครับ ผมไม่ได้พูดเล่น นาทีที่ 49 ของการแข่งขัน ลูก้า วุชโควิช เติมขึ้นมาโขกจากลูกเตะมุม ส่งบอลให้วิลแลงเชียร์ยิงให้ทีมขึ้นนำ1-0 ไม่พอครับ นาทีที่ 53 เพียง 4 นาทีต่อมา เจ้าหนูวุชโควิช เติมขึ้นมาอีกครั้ง ยิงเองด้วยเท้าซ้าย เสียบเสาเข้าไปแบบสุดเฉียบ เป็นประตูปิดกล่องให้สเปอร์ ชนะ 2-0 หลังจบเกม โซเชียลของแฟนไก่เดือยทองแทบแตก คอมเมนต์จากแฟนบอลเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง เช่น เด็กคนนี้โหดเกินไปแล้ว ใช้เวลา 8 นาที ยิงได้1แอสซิสต์1ลูก นี่มันเวอร์ชินฟานไดเวอร์ชินวัยรุ่น เซนเตอร์ฮาฟที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอย่างเป็นทางการ บอกเลยว่าแฟนบอลอังกฤษหลายคนถึงกับตะโกนว่าของจริง เพราะไม่ใช่แค่การเล่นบอล แต่วุดโควิชแสดงถึง IQ ฟุตบอล ความนิ่ง ความเข้าใจแท็กติกในวัยเพียง 18 ปีเท่านั้น แม้จะเป็นแค่เกมแรกของกุนซือคนใหม่อย่างโทมัส แฟรงค์ที่เคยทำผลงานยอดเยี่ยมกับเบรนท์ฟอร์ด แต่สิ่งที่เราเห็นชัดคือ ความสมดุลในเกม การดันเกมรับให้กลายเป็นตัวทำเกมรุก การเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งหลายคนลงสนาม แสดงให้เห็นว่าโทมัส แฟรงค์ไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลง เขากล้าส่งเด็กลง กล้าใช้ทรัพยากรใหม่ และที่สำคัญเขาเห็นบางอย่างในตัววูชโควิช หลังจบเกมวูชโควิชให้สัมภาษณ์ว่า มันรู้สึก perfect มากครับ ทุกคนในทีมทั้งนักเตะและโค้ชช่วยสนับสนุนผมตลอด ผมมีความสุขมากที่ได้ลงสนามกับสเปอร์ คำพูดเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความมั่นใจ และทัศนคติที่ยอดเยี่ยม แฟนๆสเปอร์ฟังแล้วก็ยิ้มกันทั้งประเทศแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับว่าเด็กคนนี้เพิ่งอายุ 18 ปีเท่านั้น แต่เขามีส่วนสูงถึง 193 เซนติเมตร มีร่างกายที่พร้อมชนกับนักเตะระดับพรีเมียร์ลีก มีความกล้า มีสมาธิ และมีเทคนิคที่เกินอายุ สิ่งที่น่าสนใจคือวุชโควิชเป็นลูกสาวของอดีตนักเตะและโค้ชทีมชาติโครเอเชีย เขาเติบโตมาท่ามกลางบรรยากาศฟุตบอลแท้ๆ นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงคิดเป็นระบบและเล่นแบบผู้ใหญ่ตั้งแต่นัดแรก แน่นอนครับว่าสเปอร์มีตัวเลือกแนวรับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมิกกี้ฟานเดอเฟน คริสเตียนโรเมโร หรือเอริกไดเออร์ แต่การที่โค้ชกล้าให้วุชโควิชลงเล่นตัวจริงในนัดแรก และเจ้าตัวทำผลงานได้โดดเด่นขนาดนี้ มันอาจหมายความว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มาแค่เพื่อเรียนรู้ แต่กำลังจะยึดตัวจริง ตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาล หลังจบเกมกับเรดดิ้ง สเปอร์จะเตรียมตัวเดินสายอุ่นเครื่องต่อในเอเชียและยุโรป ก่อนจะเข้าสู่พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025 แมตช์ที่ทุกคนรอคอยคือ การพบกับบิ๊กทีมระดับท็อป เช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี หรือลิเวอร์พูลที่จะเป็นบททดสอบแท้จริงของเด็กหนุ่มอย่างวุชโควิช ลูก้า วุชโควิชไม่ใช่แค่ดาวรุ่งทั่วไป เขาเป็นทายาทลูกหนังของตระกูลที่ผูกพันกับฟุตบอลมาตลอดชีวิต พ่อของเขาเป็นอดีตนักเตะของทีมชาติยูโกสลาเวีย ส่วนแม่ก็เป็นนักกายภาพบำบัดให้กับนักกีฬาในโครเอเชีย วุชโควิชเติบโตมากับบอลทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแบบแท้ๆ เข้าร่วมอะคาเดมี่ของไฮดุกสปลิตตั้งแต่เด็ก และก้าวขึ้นเป็นกัปตันทีมชุด 19 อยู่ได้อย่างรวดเร็ว จุดเด่นของเขาคือความมั่นใจ การยืนตำแหน่งที่นิ่งเกินวัย และความสามารถด้านการออกบอลที่โดดเด่นจนแมวมองของหลายทีมในยุโรปต้องตามติด แม้ว่าเรอัลมาดริดและเปแอสเชจะให้ความสนใจ แต่สุดท้ายเป็นสเปอร์ที่กล้าปิดดีลก่อนใคร ด้วยค่าตัวประมาณ 12 ล้านยูโร นักวิเคราะห์จาก Sky Sport และ The Athletic เริ่มนำชื่อวุชโควิชไปเปรียบเทียบกับตำนานแนวรับอย่าง ราฟาเอล วาราน เพราะมีความนิ่งเฉียบและไม่หวั่นต่อเกมใหญ่ มัตไตส์ เดลิก เพราะเดบิวต์ตั้งแต่อายุยังน้อย และเป็นผู้นำเกมรับแบบธรรมชาติ เวอร์จินฟานไดเพราะมีรูปร่างสูงใหญ่ เล่นลูกกลางอากาศได้ดี และออกบอลแม่นยำ นักวิเคราะห์บางรายถึงกับบอกว่า หากสเปอร์ไม่ทำลายพรสวรรค์ของเด็กคนนี้ เขาจะเป็นกองหลังระดับโลกในอีกไม่เกิน 3 ปี จากรายงานของสื่ออังกฤษ บรรยากาศในสนามหลังจบเกมนั้นอบอวลไปด้วยเสียงชื่นชม แม้เป็นแค่เกมอุ่นเครื่อง แต่แฟนบอลของทั้งสองฝั่งต่างก็ลุกขึ้นปรบมือให้วุชโควิชตอนเขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกม หนึ่งในแฟนบอลสูงอายุของเรดดิ้งบอกว่า ฉันดูฟุตบอลมา 40 ปี เด็กคนนี้เล่นเหมือนกองหลังวัย 30 ที่ผ่านแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว อย่าลืมนะครับว่านี่คือพรีเมียร์ลีก ดินแดนที่แม้จะเก่งแค่ไหน ก็มีแรงกดดันมหาศาลรออยู่ทุกมุม วุชโควิชจะต้องรับมือกับทั้งเกมที่หนักกว่า เร็วกว่า และการเพ่งเล็งจากมือแบบไม่หยุดพัก แต่จากทัศนคติที่เขาแสดงออก ทั้งการสัมภาษณ์ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความนิ่งบนสนามทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าเขาเอาอยู่ วุชโควิชอายุแค่ 18 ปี เขาเพิ่งมาอังกฤษ และต้องเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลแบบใหม่ การปรับตัวอาจต้องใช้เวลา โค้ชแฟรงค์เองก็น่าจะวางแผนพัฒนาเขาระยะยาว เพราะอย่าลืมว่าสเปอร์เคยพลาดกับการใช้งานดาวรุ่งแบบเร็วเกินไป ดังนั้นสิ่งที่แฟนไก่ควรทำคือ อดทน ให้เวลาและสนับสนุนเด็กคนนี้อย่างเต็มที่ เพราะหากเขาเติบโตขึ้นอย่างถูกทาง วุชโควิชอาจจะกลายเป็นตำนานเบอร์ใหม่ของทีม เหมือนที่เคยมีชื่อเสียงกองหลังอย่างยานแฟร์ตองเกนหรือเลดลีย์คิง การมาของวุชโควิชบวกกับแนวทางของโค้ชโทมัสแฟรงค์คือการส่งสัญญาณให้โลกรู้ว่าสเปอร์ไม่ได้หวังแค่ท็อป 6 แต่หวังสร้างทีมให้ได้แชมป์ในอนาคตอันใกล้ และหากเด็กคนนี้ยังรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้ เราอาจได้เห็นเขากลายเป็นหนึ่งในกัปตันทีมในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และนี่คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ